Graza แบรนด์น้ำมันมะกอกสินค้าเพื่อสุขภาพที่สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลาย ผู้ก่อตั้งคือแอนดรูเบนินที่เริ่มต้นธุรกิจนี้ในเดือนตุลาคมปี 2020 จุดเด่นของ Graza คือการใช้มะกอกสายพันธุ์จากสเปน เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีต่อสุขภาพแท้จริง และเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น จึงพัฒนาแพคเกจจิ้งเป็นแบบขวดบีบ เพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้แบรนด์ โดย Graza เป็นชื่อของ Graza เดมาซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองของกราดิสประเทศสเปน Graza เริ่มต้นจากการเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่มีสินค้าขายในช่วงแรกเพียงแค่ 300 ชิ้นเท่านั้น ในปีแรกที่เริ่มต้นทำธุรกิจมีรายได้ 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาศัยการทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ จนกระทั่งแบรนด์ได้รับความนิยม ในปี 2024 ที่ผ่านมา Graza สร้างรายได้ถึง 48.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,610 ล้านบาท และมีการวางขายตามร้านสะดวกซื้อมากกว่า 13,000 แห่งทั่วอเมริกา เป็นอีกหนึ่งไอเดียของคนที่อยากทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร สิ่งสำคัญอาจไม่ได้อยู่ที่เงินทุนหรือประสบการณ์ แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะลงมือทำ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ